2 3 1สาวกับ1หนุ่ม น้องปีหนึ่งกับน้องเป๊ปแมน ปีหนึ่งกับเป๊ปแมนนะคะ ข้าวเหนียว แม่ไม่เล่นนะลูก เดี๋ยวน้องเงียบไปเล่นคนเดียว เนี่ย น้องเปิดขึ้นมาเจม น้องเปิดขึ้นมาเจมกับปีหนึ่งปีหนึ่งกับน้องดำ น้องดำน้องดำเด็กดำเด็กดำครับ จะลงนะครับ เปิดลงไปแล้ว ต้องสะกิด อ่ะ มาได้แล้วนะ แบทแมนนะ สะกิดสะกิดเราปีหนึ่งต้องสะกิดครับสะกิดเราไม่ได้แหละ แล้วมีใครมาเจียไหม ด้านหลังนี่ก็คือน้องเกิดนะ น้องเหมยเหมย น้องเหมยเหมย เหมยครับ อ่ะ กระโดดครับกระโดดนะครับกระโดดนะครับ นะ โอ้กระโดดนะครับ กระโดดนะครับ กระโดดนะครับ ต้อง เอ้ากระโดดเพลงด้วย เอาไงจะกระโดดคืนไหมหืม เออจะเพลงด้วยเก่งว่าเก่งจังเลยเก่ง อันนี้ไหม เบบเมย์มา เบบเมย์น้องเตะ เบบเมย์น้องบีหนึ่งเดี๋ยว น้องไม่ได้ไหน แก่ เดี๋ยว นี่ นี่ แม่แม่น่ะแม่แม่ดู น้องบีหนึ่งไม่ใช่แล้ว เบบเมย์ได้ไหมลูก แล้วน้องเปิด เนี่ย เย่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  อืม อืม น้องไม่ได้นะครับอืมอืม อืม อืมอืม